วิธีลงคลิปวิดีโอในสินค้านะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าลงสินค้าของเราแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับจะมีคำว่า ยู อาร์ แอล Video นะครับ ถ้าเราเราสามารถไปอัปโหลดได้บน YouTube หรือบนพื้นที่อื่นๆ เช่น Vimeo ได้นะครับ เพื่อเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล มาใส่ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้เป็น ยู อาร์ แอล อยากลงใน Lazada เลยนะครับ ให้คลิกคำนี้ครับ Media Center จิ้มเข้าไปนะครับ จะขึ้นมาสู่หน้านี้นะครับ ให้เลือกคำว่า Upload slash Manage Videos นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้กด Create New ครับ ตัวนี้จะให้เราอัปโหลดนะครับ ให้เราเลือกอัปโหลดไปในวิดีโอหลักของสินค้าและการตกแต่งร้านค้านะครับ กดอัปโหลดเราเลือกวิดีโอใส่เข้าไป ตั้งชื่อนะครับ แค่นี้ได้เลยครับ แล้วกดตรงนี้เสร็จเลยนะครับ ส่วน cover นะครับจะเป็นพวกภาพปกต่างๆ ถ้าอยากให้มีเราก็สามารถทำภาพมาแปะไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของขนาด ratio นะครับ ผมแนะนำพื้นฐานอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง เลยครับ ง่ายสุดอยู่ได้กับทุกแพลตฟอร์มนะครับ บนคอมพิวเตอร์ก็ได้ บนมือถือก็ได้ครบถ้วนนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมีวิดีโอลงสู่หน้านี้แล้ว พอเวลาตอนลงสินค้าเรากด Media Center มันจะมีคลิปวิดีโอโผล่ขึ้นมาให้เราเลือกได้เลย ถ้าเราลงไว้เยอะเราก็ใช้ช่องนี้ในการ search เพื่อค้นหาได้เลยครับ